สวัสดี FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้แอดจะมาขอแสดงความยินดีกับน้องต้นข้าวสุปรียา สุดยอด หนูน้อยกตัญญู น้องต้นข้าวสุปรียา เก่งมาก น้องมีเงิน ซื้อบ้านช่วยย่าแล้ว บ้านจัดสรรมือสอง ส่วนเงินที่เหลือจะเก็บเป็นทุนการศึกษา น้องเริ่มจากศูนย์ไม่มีทุนอะไร มีแค่เสียงเป็นทุน เด็กอายุแค่นี้ทำได้เท่านี้สุดยอดแล้ว และวันนี้วันที่ 10 พฤษภาคม 2568 คะแนนมาเต็ม กรรมการพอใจมาก ขอแสดงความยินดีกับแชมป์ 27 สมัย น้องต้นข้าว หนูน้อยวัย 12 ปี ขอสู้คว้าทุนต่อชีวิต สองคนย่าหลาน วันนี้ 10 พฤษภาคม 2568 ครองแชมป์ 27 สมัย ดวลเพลงชิงทุน และหมุนวงล้อเงินไชโย สะสมเงินทุนไปทั้งสิ้น 740,000 บาท พร้อมสู้ต่อเพื่อเป้าหมายใหม่ รอส่งกำลังใจให้หนูน้อยคนเก่งคนนี้กันต่อนะคะ ในรายการดวลเพลงชิงทุน วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็น ช่องวัน 31 สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้พ่อๆแม่ๆทุกท่านมีความสุขกับการชมน้องต้นข้าว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ ขอให้พ่อๆแม่ๆ FC ทุกท่านมีความสุข เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ